สวัสดีครับผม พบพอกับพรานหมีนะครับผมวันนี้พรานหมีก็จะ ไปเก็บผักหวานเช่นเคยนะครับผม ก็ วันนี้ก็ตื่นแต่เช้านะครับผมมาเก็บผักหวานตั้งแต่ตีห้านะครับ แล้วก็จะไปกินข้าวเช้าที่นู่นนะครับเดี๋ยวเร่งนะครับ เพราะว่า มีคนหาเยอะนะครับช่วงนี้เพราะว่าฝนตกเมื่อวานนี้นะครับผม แดดมันก็จะค่อนข้างไม่มีนะครับผมสำหรับวันนี้ คนก็จะพากันมาหาผักหวานนะครับเพราะว่าอากาศมันไม่ร้อนนะครับ ป่าครับผม ไม่รู้ว่าผักหวานจะเยอะหรือน้อยแค่ไหนนะครับต้อง ติดตามการเดินทางของพรานหมีนะครับผม ไปเดินทางกันเลยครับผม ตอนนี้ผมก็ได้มาเจอต้นผักหวานแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น เอ่อต้นแรกแหกหมานนะครับสำหรับวันนี้นี่ เห็นบ่ครับ ผักหวานสองขยะนะครับนี่ กกทั้งเทิงพร้อมนะครับแต่ก็ คิดว่าสิบ่ได้หลายนะครับกับประมาณยัก ตัวนี้ก็ถ้าเก็บเมดก็ประมาณยี่สิบบาทนะครับผม โอ้บรรยากาศก็ค่อนข้างร้อนเลยทีเดียว ขนาดตอนเช้านะครับตอนเช้าที่แบบว่าตีห้าไม่มีแดดนะครับสำหรับวันนี้นะแต่ก็ยังร้อนนะครับไป เก็บตรงกันเลยครับผม นี่ ผักหวานนะครับกะ ยอดประมาณนี้แหละครับผม นะอยู่แต่โง่หินเทิงๆพุ่นละครับผม กะสิเก็บ ยอดน้อยมันก่อน อันนี้จะเป็นผักหวานกกใหญ่นะครับ ถ้าเป็นผักหวานเบ้นะมันจะอยู่กกน้อยๆนะครับอยู่ตามขี้ดินนะครับอันนี้มันเป็น กกเหนือละ กกอันนี้ก็ตั้งแต่ผมท่านละเกิดพุละครับกกกระจนกิ่วเข้าละ จากสิลมย่ำเลย นะครับ กกนี้ basic basic นะครับสำหรับผมกกนี้นะ ผมไก่มาย่ามใดนะครับผมก็มาเก็บเอากกนี้แหละครับผม กกนี้มันสิบังโงนหินนะครับคนก็สิบอกขอเห็นไปเลยนะครับ จะเห็นเฉพาะคนที่ไม่ คนที่รู้จักนะครับผมถ้าคนไม่รู้จักก็จะไม่สามารถมาเห็นนะครับ เพราะมันบังโงนขี้ดินใหญ่นะครับ แล้วก็กกมันก็แคมทางนะครับกกนี้ แต่เก็บไปเรื่อยๆนะครับไม่รู้ว่าสิมานบ่มานละมื้อนี้ก็ได้ แต่ว่าได้กกแรกแล้วนะครับนี่ ผมก็สิปีนพุละก้อนขี้ดินขึ้นไปทั้งเทิงนะครับ ผมก็สิไต่ตามนี้ขึ้นไป แล้วก็ไปเก็บทั้งเทิงพร้อมอ่ะผมขออนุญาตเก็บก่อนครับผม โอ้โห ต้องปีนเนี่ยหูนี่ขึ้นมานะครับผม ก็ค่อนข้างเสียวเลยทีเดียว นี่ครับผมก็ได้ขึ้นมาเก็บเอาผักหวานอยู่ ข้างบนนะครับผม ก็ ปีนขี้ดินขึ้นมานะครับผมมันก็จะมีทางเดินขึ้นมาแล้วผมก็ซี หยางมุดตามร่องดินขึ้นมานะครับ ก็ขึ้นมาเก็บเอายอดข้างบน เพราะว่า มันอยู่ในหลังขี้ดินพอดีนะครับกกมันสูงมันต้องปีนก้อนดินขึ้นมานะครับ นี่ครับ ยอดงามๆเลยทีเดียวนะครับ ผมก็จะได้เอายื้อมือไปเอาตัวพุ้นนะครับ ถ้าบ่ยื้อมือไปเอามันสิบ่ได้มันนะครับ แต่ระหว่างที่ยื้อมือไปเอาผมก็สิมาเด็ดเอา ยอดเกอๆนะก่อนนะครับเกอๆนี่ก็คือใกล้ๆนะครับผม มันเป็นภาษาผู้ไทยนะครับ ผู้ไทยกระเทินนะผม ผมเป็นคนหลายทีก็เลยเป็นผู้ไทยกระเทินนะครับ โอ้มาผมกันนะครับอันนั้นก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นน้องมอมแมมนะครับผม น้องหมาที่ยิ้มบ่อยนะครับเบิ่งว่านะเบิ่งหน้าตาตะมุตะมินะครับ อันนี้สงสัยเมยแลนนะครับผม เมยแลนก็มา หนังเมยลิ้นห้อยนะครับพูดไปละว้าวบขาดคำนะครับ ไปครับผม ต้นนี้ผมก็ได้เก็บ หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมผมก็จะไปเอาต้นใหม่นะครับผม กลับไปหาผักหวานเบ้นะครับผม การเดินทางของผมก็จะมีน้องหมานะครับผม น้องหมาก็ไปด้วยตลอดทริป นะครับ เพราะว่ามีอะไรน้องหมาก็จะเห่านะครับผม ผมก็จะได้ระวังตัว นะครับ แต่บางทีก็ใบไม้ก็เห่านะครับผมผมก็ผมก็ดิ้นนะครับผม เห่าใบไม้ผมก็ดิ้นคือเดียวนะครับ โดยเฉพาะมอมแมมนะครับผม มาเห่าเห่าปุ๊บนี่โอ้ไก่ป่าครับผม โอ้ โอ้ย ผักหวานกกนี่ก็สองขยะอยู่ครับแต่ว่ามัน มันนั่นยอดมันโนะมันสั้นนะครับผม ต้องรออีกประมาณนั่น สองสามมื้อนะครับผมนี่ ถ้ารออีกประมาณนั่น สองสามวัน มันก็จะยาวกว่านี้นะครับผมแต่ว่า ผมก็คือสิบริทางฮอดสองสามมื้อดอกครับผมเพราะสองสามมื้อมันก็เฮนหมดละนะครับ บ่มีแค่ผมนะครับที่มาหาในบริเวณนี้นะครับ ก็จะมีชาวบ้านพร้อมนะครับที่มาหาน้ำเดียวนะครับ บ่หลายดอกครับปลารถผมก็ได้ มันยอดมันหนอนมันสั้นนะครับมันได้น้อย ต้องไปหายอดยาวๆอยู่ตาเทิงนะครับเป็นผักหวานเบหัน วาวขาดคำครับผมเห่าแล้วหมาผม โอ้ยต้นแรก นะครับผักหวานเบต้นแรกแหกหมานเลยนั่นนี่อือหือ สองยอดครับผมนี่โอ้ยเขียวลืมๆคักแท้ กกนี้กระทะละอ้อนะครับนี่ อันนี้กระทะละอ้อมันนั่นมันยังเป็นผักหวานเบน้อยนะครับมันกระทะละอ้อ เราก็ต้องเดินหา เลาะๆแถวบริเวณนี้นั่นแหละครับผม ป่าผักหวานเบนะครับตรงบริเวณนี้ บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะดีดีครับผมมื้อนี้ คักแท้เหมาะกับการหาผักหวานเลยมื้อนี้ครับผม ยางมาจากนอนผมผมมาโผต้นนั่นสีแดงๆนี้อีแล้วนะครับผมนี่กกคือเดียวกับกกอยู่ในนรกเลยนี่โอ้ยผมก็บ่เคยลงดอกผมเอาเว้าไปซะละ ผมได้ยินแต่หมู่ผมเว้านะครับว่า กกอันนี้มันมีหนามนะครับมีหนามแดงๆเมื่อกว่าหนามแหลมๆนะครับ กกอันนี้มันคือเดียวกับอยู่ในนรกเลย หมู่ผมเว้ามานะครับอย่ามาปีนเล่นเด้อนี่มันเจ็บนะครับมีแต่หนามผู้อ๋อทั้งเทิงบ่ได้มีหนามนะครับ มีแต่ทั้งเตอร์นะครับนี่อันคือเดี๋ยวกับกกที่เขาปีนกันในนรกนั่นละนี่ ข้างล่างจะไม่จะมีหนามนะครับแต่ขยับขึ้นไปข้างบนจะ ไม่มีหนามเลยนี่ครับบ่มีหนามเลยนะผู้ ไปฮอดพุละฮอดสวรรค์พุละแม่นำมาผมก็ บอกไปสละมาเก็บผักหวานต่อนะครับผม อย่ามาปีนเล่นกันแล้วกันนะครับมันเจ็บมันมีหนามผุนกกมันเราเป็นตะยานแท้ ผักหวานโบปังมือใดฮะโบปังบันไดเนาะครับมือนี้ มีแต่ยอดน้อยๆนะครับตรงบริเวณนี้ผมก็ซี่เก็บล่อขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอันนี้มันเป็นแค่ ตรงบริเวณตีนดานนะครับผมก็ซี่ล่อขึ้นไปเทิงพุละเอากะพ่อแกง แค่ได้เต็มกระตานี่ก็ซี่เอานะครับ ยันแต่บ่ได้เต็มมือนี้ ผมมอเบิ่งละ โอ้เด้ กกนี่ก็สองขยะอยู่ครับ ใบสองขยะใบแห้งตายนะครับผม ผมมีผักหวาน ก็จะเก็บเอาตามตีนมันนี่แหละครับนี่ กกนี่น้อยกับนี่น้อยแน่ๆก็เก็บเอานะครับนี่ ได้คือเดียวนะครับแกงแซบคือเดียว สำหรับคนที่ฟังภาษาพานหมีไม่ออกนะครับผมผมก็สิแปลเป็นไทยให้พร้อมนะครับแปลที่แบบว่า พูดไทยสลับลาวนะครับ นี่ยอดนี้ก็สวยมากๆเลยนะครับผม ได้ยอดเดียวนะครับสำหรับต้นนี้ ไปครับผม เดินหากันอีก ลูกไม้น้อยกับกำลังอ้อนะครับนี่ต้นหน่อไม้ เขาเรียกหน่อไม้หน่อไม้ไผ่นะครับผม ก็กำลังแตกยอดออกมานะครับ หน่อไม้อันนี้เขาจะเอา ยอดเอายอดที่มันเป็นดิวซ้ำนิ้วมือนะครับ ยอดเอ่อซ้ำนิ้วมือเอามือแกงนะครับผมเอามือทุบทุบทุบนะครับ มันจะแตกต่างกับหน่อไม้ที่ อยู่ในตลาดทั่วไปนะครับผม ก็จะต้องเอามีดมา ฝานฝานฝานสับนะครับผม อันนี้บ่ต้องสับนะครับเอามาแล้วก็ทุบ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 เลยโอ้ยผักหวานครับนี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นคนเด็ดเอาเมื่อวานนี้นะครับผม นี่ น่าจะเด็ดเอาเมื่อวาน แต่ผมก็คิดว่าผมที่ได้สองยอดนี่ละ สองยอดก็เอานะครับผมเอาตื้มเดียวนะครับ ได้น้อยได้หลายก็ตื้มเดียว ตอนเช้าๆแบบนี้ก็สิมีเสียงนกเสียงกานะครับผม มันน่าจะฮ้องหาคูนะครับผมแต่สำหรับผมผมมีคู่กะ มาหาผักหวานผู้เดียวนี่แหละครับกับหมา นี่ครับโอ้ยผักหวานอันนี้น่าจะเหลือตาเขานะครับ เด็ดเอาก่อน อืม ได้เท่านี้แหละครับฮะแค่ซื้อก็วาง สาบาท นะครับผมตลาดเขาขายสาบาท แต่บ้านผมก็น่าจะสิบบาทก็หลายกว่านี้นะครับ โอ้โห ต้นนี้ก็งามๆเลยครับอืมอ่านเด็ดคือโง่กินยานี่ละ อืม มา ต้นไหนอีกหน่อไม้กับซองขยะอยู่ครับ ตรงบริเวณนี้ต้องหาต้องเดินหาแบบว่าช้าๆนะครับผม ถ้าหาเร็วนี้จะไม่เห็น เพราะว่าใบไม้มันเริ่มเขียวเหมือนกันหมดทุกต้นนะครับ เมื่อก่อนจะเป็นที่แบบไฟไหม้แล้ว ผักหวานมันก็จะ แทงยอดขึ้นมาให้เรามองเห็นได้ชัดนะครับผม ต้นนี้ก็เฮนนะครับนี่ เขาเล่นเขาเล่มจนเฮนนะครับ สิหมานบ่เนาะโอ้ยหมานอยู่ครับผม ได้กก ได้กกละเล็กละน้อยก็ตื้มเดียวนะครับ นี่ ไปครับผมหากันต่อดีกว่า ก็ยอดกับบัวใหญ่บ่ได้บ่ลายบ่ได้เนาะครับแต่ก็พอได้เก็บนะครับพอได้เก็บตื้มกันนี่ ไป นี่ครับ นี่ครับ กกนี้ก็สองขยะอยู่ มันก็น่าจะเหลือตาเราเนาะครับกกนี้ก็ได้ ก็จะเก็บเอายอดที่มันพอใช้ได้เออโอ้ย เจ็บอีกแล้วนะครับนี่โอ้ยกกอันนี้สังแมนมาหลายกระแทะ ผมก้มมาผักหวานอยู่กับแท่งผมนะครับนี่โกหัวผม บ่ได้อยากปีนได้ บ่อยาก หากกใหม่นะครับบ่อยากมาเกอละมันเกาะหลายรอบละ มาผมก็จักเห่าอย่างเนาะครับผม เห่าตลอดนะครับบอกว่า จักสิเป็นใบไม้หรือจักสิเป็น เขียนอมนะครับผม โอ้ย ผักหวานซองขยะอยู่นะครับ ขยะที่แบบว่าผมคิดว่า คนน่าจะ ยังมาไม่ถึงจุดนี้ หรือว่าเขาอาจจะไม่เห็นนะครับผม ตรงบริเวณนี้ผักหนามครับผักหนามอะไรผักหวานกับพอได้เก็บนะครับ ขออีกแล้วกกอันนี้ก็ได้โอ้ย นี่ครับ ยอดก็น้อยน้อยผมนะ แต่สำหรับมื้อนี้นะครับผม อุตส่าห์ผมเอาถุงมาใส่เต็มสตรีมนะครับ เอาทั้งกระต้าทั้งถุงนะครับผมเอามามื้อนี้ แต่ก็ไม่มีผักหวานให้เก็บเลยครับผมสำหรับวันนี้ ถึงจะมีให้เก็บแต่ก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมแต่แต่ก็พอได้แกง หรือเป็นน้ำผมถุงเอาถุงมาเพื่อบ่ผมวะ วันนั้นผมไม่ได้เอาถุงมาด้วยนะครับเอามาแต่กระตา มันก็เลยอาจจะได้นะครับผม ฝากครับผมหาดูเรื่อยๆนะครับหาอีกสักเล็กสักน้อยก็สิได้เมื่อแล้วนะครับ ครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เดิน มาอยู่ในโพรงหินโพรงหนึ่งนะครับผมซึ่งมีขนาด ใหญ่มากนะครับผม บรรจุได้ประมาณ ห้าสิบหกสิบ คนนะครับสำหรับโพรงหินโพรงนี้ ก็ ผมเคยมาตั้งแต่เล็กๆนะครับเป็นเพิงหินที่ใช้หลบฝนนะครับ เป็นเพิงหินที่ใช้หลบฝนของชาวบ้านนะครับ แล้วก็ ตรงบริเวณนี้ก็ น่าจะมีพระสงฆ์นะครับพระสงฆ์ที่พระธุดงค์นะครับคือ น่าจะวนเวียนมาปักกลดอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ เพราะว่าเห็นร่องรอย นะครับ เพิงถ้ำนี้ก็ค่อนข้างจะใหญ่มากๆนะครับผมแล้วก็ตรงบริเวณนี้จะจะเป็นหน้าผา ยาวนะครับยาวไปสุดประมาณหนึ่งกิโลหรือสองกิโลนะครับ ข้างบนหน้าผานี้ก็จะเป็นจุดชมวิวที่ สวยมากๆนะครับเป็นทะเลหมอก ช่วงหน้าฝนนะครับแล้วก็ชมวิวปกติก็ได้อยู่นะครับ หน้าผาก็จะประมาณนี้เลยนะครับข้างบน แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นถ้ำนะครับนี่ เป็นบ้านผมเอิ้นถ้ำนะครับถ้าเป็นเสงเงอพินปั๊บลงมาแบบนี้เขาจะเรียกว่าถ้ำทันทีนะครับ ตอนสมัยตะกี้นะครับไม่ใช่ตะกี้นะครับประมาณปีที่แล้วผมก็มาเศร้าฝนอยู่นะครับตรงบริเวณนี้ กินข้าวน้ำกันครับก็จะเป็นข้าวเสาของผมนะครับสำหรับมื้อนี้ เพราะว่าผมขึ้นมาแต่เสานะครับว่าสีขึ้นมาหาแต่ก็ประมาณบันไดครับผมมื้อนี้ ค้นหาก่อนนะครับ โอ้ย กินน้ำแล้วมีแหงชื่นใจนะครับ มื้อนี้กับผมมีอย่างหลายนะครับผมกับมี กับข้าวก็จะเป็นเอ่อ ปลาหมึกนะครับนี่ อันนี้จะเป็นปลาหมึกแล้วก็จะเป็นข้าวนะครับเป็นหนุ่มบ้านป่านะครับผม อยู่ง่ายกินง่ายอันนี้จะเป็นปลาหมึกแห้งนะครับที่ผม อ่าจี่มาตาบ้านนะครับ ไปกินข้าวนะครับผม โอ้ยโอนอัวให้กินแล้วมื้อเช้านี่ ไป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  อ่ะแมมกินข้าวอ่ะ ไปครับผมผมขออนุญาตกินข้าวสักหน่อยก่อนเด้อครับผม โอ้พี่น้อง ตอนนี้ผมก็ได้มาโผผักหวานครับผมโอ้ย จะอ่อนเนาะ เรื่องก่อนนะครับ ผักหวานบีซ้างอ้อหลายกระดอ โอ้ยครับเบิ่งก่อนนะ ผักหวานนะ บัดมาพอกกที่คนยังบ่ทันละเอา นะครับ แต่ถ้ากกแดกเขาเอาแล้วกับเพิ่นกับที่หน้าหน่อยนะครับผม พานหมีกับที่หน้าหน่อยได้บ่เวลาที่กันเขาเอากกกันที่เพิ่นไปหาแล้วมันมันพอจังซี่นะครับ โอ้ย สายมาแดดก็ฮ้อนแล้วนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ได้มื้อเช้านี้บ่มีฮอตแดดครับผมเพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกเมื่อเช้านี้ก็จะมีหมอกนะครับหมอกกับบ่หนาปานใดนะครับหมอกเมื่อเช้านี้ก็ไม่หนา ไม่หนามากนะครับแต่ว่าพอได้รู้ว่าเป็นหมอกนะครับแต่ผมแต่ผมก็ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่าผมรีบขึ้นมาเก็บผักหวานนะครับ ถ้าใครอยากดูก็ย้อนไปดูคลิปหลังของผมได้นะครับเป็นทะเลหมอกภูแลงนะครับถ้าพิมพ์ขึ้นไปในช่อง YouTube ผมผมมันก็จะขึ้นเลยนะครับผม ปาครับผม ขออนุญาตเก็บแล้วนะครับกระต่ายน้อยหอยสั่งผมกะ นี่ไก่สิเขิงแล้วนะครับ โอ้ย ตามกกตามหยางมันตามโอ้ยแม่มเข้ามาพี่สั่งบันนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้อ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  สิเก็บผักหวานอืม บ่ต้อง มายิ้ม อืม นะครับ หมาผมก็คิดว่าน่าจะเก็บช่วยนะครับผม ปิดนะครับปิดปิดเอาปิด ปิดลิดเอานะครับแต่ว่าถ้าเป็นภาษากลางนะครับภาษากลาง เขาเรียกเด็ดนะครับบ้านผมเอิ้นปิดนะครับ ปิดหรือลิดนะครับ นี่ลิดเอาลิดเอานะครับปิดเอา นี่ครับ ผักหวานพูนะซองขยะอยู่ เป็นตาจะอ่อน พอได้แกงละเก็บกกนี้อยู่แล้วแล้วผมก็ซิมือแล้วนี่ สายละ อืมโอ้ย อืม อืมโอ้ยโอ้ยอืม เก็บเอามันเมดเสนะครับ อืม กับพ่อได้แกงอยู่นะครับกกนี้ก็ได้ แต่ว่าถือว่าหลายนะครับก็ไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้าเยอะก็จะเป็นเก็บต้นเล็กต้นน้อยผสมกันนะครับผมมันก็จะเยอะขึ้นมาเองนะครับ แต่ถ้าเราเจอต้นใหญ่แบบใหญ่มากๆนะครับมันก็จะแบบ เฮ้ยเจอต้นเดียวก็ว้าวอะไรประมาณนี้นะครับ อืม โอ้ย หาวเอาหาวเอานะครับนี่ มีแต่ยอดอัน สวยๆนะครับผมมีแต่ยอดสวยๆเลยต้นนี้ ขึ้นมาต้นเดียวนี่ถือว่าคุ้มเลยนะครับ พอได้แกงอยู่คาบนึงนะครับถ้าขึ้นมาถ้าเจอแบบกกเดียวนะครับนี่ โอ้ยห่านเก่ง เก่งมาล้มนะครับผม บ้านผมเอิงเกงมาล้มฮะได้เครื่องกระต่าแล้วนะครับผม ไป สำหรับผมพรานหมีนะครับก็วันนี้ก็มาหาผักหวานนะครับได้ครึ่งกระตานะครับผมได้ครึ่งกระตา ก็ เตรียมตัวจะเดินทางกลับบ้านนะครับเพราะว่าคุณละนี่โทรมาบอกว่า จะมาถึงบ้านแล้วนะครับเพราะว่าได้นัดกับคุณละนี่ไว้จะไปเดินป่านะครับผมก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรับชมมาจนจบคลิปนะครับอย่าลืม กด ติดตามแล้วก็กดไลค์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้พรานหมีได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับพรานหมีก็ สวัสดีครับเจอกัน อี พี หน้านะครับผมว่าผมจะพาไปทำอะไรนะครับผมไปกลับบ้านดีกว่า แมมมาเร็ว น้องโมแมมนะครับนี่ น้องแมม ลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีเร็วพูดพูดพูด อืมเอา แลบลิ้นใส่นะครับไม่สวัสดีแต่แลบลิ้นใส่ ไปเมื่อ